มาทำพิธีบวงสรวงเหมือนกัน
กันครับ ครับ
แล้วก็มาตั้งสัจจะอธิษฐานขอเอาไว้ว่าถ้าสำเร็จ ซึ่งผมอาจจะไม่ลงลึกใน detail แล้วกัน แต่ว่าใน
อยากรู้อ่ะสำเร็จอ่ะ
<laughs>
นี่จุดประทัดล้านนัดเนี่ยแล้วมีลำโขนใหญ่เนี่ย
ครับ
สำเร็จเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ
เอาว่าปีที่แล้วผมขอไว้เป็นหลัก10 ล้านแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกัน ผมขอไว้เป็นหลัก10 ล้าน ก็ ตัวเลขเนี่ย เรียกว่าสำเร็จแบบ2
เกินไหม
ปีติดละที่ตัวเลขที่ผมขอไว้
เป็นอย่างนั้น
ตรงเป๊ะ ผมใช้คำนี้กัน
เป็นอย่างนั้น
ผมใช้คำว่าตรงเป๊ะ คือย้อน
99 ล้าน
ไว้สาธุ คือต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องพระเครื่องเลย
ครับ
ผมเล่นพระไม่เป็น ย้อนกลับไปสัก5 ปีที่แล้ว 4-5 ปีแล้ว ในสิ่งหนึ่งที่ผมศรัทธาก็คือบารมีองค์พ่อจตุคามรามเทพ ผมก็เคยตั้งสัจจะอธิษฐานกับองค์พ่อไว้ณวันนั้นน่ะผมก็ห้อยพระเครื่ององค์พ่อฮะแล้วก็กำองค์พ่ออีกหนึ่งครั้งฮะเป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์เหมือนกัน